เบิ่งดูบาทนี่ ตาพ่อง เอ้ยตึกแหได้คักได้แน่อุ้มขึ้นกะสิบ่ไหวว่าซั่น เอามาปลดอยู่บ้านเนาะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ น้ำขอนแห้งหลาย ผู้ใดต้องการปลามาเด้อบาดนี้เด้อ โลละ50 บาทหนึงบ่แพงดอกพุ่นน่ะพุ่นปลาตัว ปลานิ่นกับตัวใหญ่
ใครไม่เคย
ปลาดแม่ไข่นี่แหม่ เป็นตะหนึ่งเสียบแต่แม่ไข่นี่สิได้แพ้ไว้ถ่า ลูกตัวนี้ มัน ปูปลา
ไปปลาให้แล้วมาห่วย
ปูปลา
ไปยืนทางนี้
เอ้ย
ปลาอย่าง
ข้าวหอม
เว้ย
ปลาสวาย
ว่ายันตะปันไปก่อน ไปย่นผู้ห่วยพอดีไปย่น มันจมมันนี่คือรถไฟข่อยเลยวะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดต้องการปลามาเด้ออยู่บ้านตาพ้องเด้อ
มันยัง
ปลาสดๆจากฟาร์มเลย ปลาสดๆจากฟาร์มเลยโลละ50 บาท ปลาสดๆจากฟาร์มไข่เต็มท้องเลยพุ่นนะ มาเด้อมากินปลาเด้อเนาะข้าวหอม
มันซื้อปลาหยังไว้
ใครอยากกินปลา เฮ้ยบาทเดียวอุ้มขึ้นกะสิบ่ไหว โอ้โอ้โอ้ขี้ดินสิลง ขี้เฟี้ยงสิลงพุ่นน่ะ
แม่นไปเลย
มามามาเอาปลาไปต้ม